สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ เกมหรรษากับครูเจมส์ลพบุรีนะครับ ก็ได้กลับมาพบกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาเล่นเกม EP ที่ 8 เกมกลอนสี่หรรษาชุดที่ 2 กันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มข้อที่ 1 กันเลยนะครับ รู้จักหน้าที่ เด็กต้องไม่ซน ทำดีทุกวัน ทำตนให้ดี อ้าวนักเรียนนะครับ ชุดที่ 1 เราก็เริ่มคล่องแล้วนะครับ ชุดที่ 2อ้าวใครตอบได้แล้วยกมือนะครับ อ้าวเก่งมากครับ มีคนยกมือแล้วนะครับ ดูเฉลยกันดีกว่าว่าถูกหรือเปล่านะครับ อ้าวนักเรียนอ่านพร้อมกันเลยนะครับ เด็กต้องไม่ซน ทำตนให้ดี รู้จักหน้าที่ ทำดีทุกวัน อ้าวเห็นไหมครับคำสัมผัสยังเหมือนเดิมนะครับซนกับตน ดีกับที่และก็ที่กับดีนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ สดใสฉ่ำเย็น ฝนตกฟ้าร้อง ฝนตกทีไร เสียงก้องมาไกล อ้าวนักเรียนเริ่มจับจุดเลยนะครับ ท้ายคำไหนเหมือนกันนะอยู่วรรคที่ 2 กับที่ 3 นะครับ อ้าวมีนักเรียนยกมือมาแล้วนะครับ เก่งมากเลยนะครับ เวลาผ่านไปแป๊บเดียวเองนะครับอ้าวไปดูเฉลยกันนะครับ ถูกหรือเปล่านะครับ อ่านพร้อมครูเจมส์เลยนะครับ ฝนตกฟ้าร้อง เสียงก้องมาไกล ฝนตกทีไร สดใสฉ่ำเย็นอ้าวร้องกับกล้องนะครับ ไกลกับไล แล้วก็ไลกับใสนะครับ ไปต่อข้อที่ 3 กันเลยนะครับนักเรียน ตั้งใจทำบุญ ชาวพุทธทั่วไป สำคัญทั่วไทย วันนี้คือวัน อ้าวนักเรียนนะครับ ลองคิดเลยนะครับ ใครคิดไวก็เก่งมากนะครับ ใครคิดช้าก็อย่าเพิ่งกดดูเฉลยนะครับ นักเรียน เราฝึกความซื่อสัตย์ไปในตัวด้วยนะครับ อ้าวมีคนยกมือแล้วนะครับอ้าวเก่งมากครับนักเรียน ใครที่ยังไม่ได้ก็ยังไม่ต้องกดเฉลยดูนะครับ ตอนนี้ครูเจมส์ขอกดเฉลยก่อน อ่านพร้อมครูเจมส์เลยนะครับ ฝึกอ่านไปในตัวนะครับ วันนี้คือวันสำคัญทั่วไทย ชาวพุทธทั่วไป ตั้งใจทำบุญ อ้าวเก่งมากครับ วันกับคันนะครับ ไทยกับไปและไปกับใจนะครับนักเรียนอ้าวเริ่มคล่องแล้วนะครับ ไปข้อที่ 4 นะครับ เมื่อกลับถึงบ้าน ต้องเขียนต้องอ่าน ทำงานส่งครู หนูไปโรงเรียน อ้าว นักเรียนเป็นเด็กดีนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเรียนแล้วนะครับ วันที่ 14 มิถุนายนนี้นะครับ โควิดขอให้หายไปจากประเทศไทยนะครับ นักเรียนกับคุณครูจะได้มาพบกันนะครับ เรียนกันอย่างมีความสุขนะครับ สนุกสนานกับเกมของครูเจมส์นะครับ อ้าว มีคนยกมือแล้วนะครับ ครูเจมส์ขอเฉลยข้อที่ 4 นะครับ อ่านพร้อมครูเจมส์ไปเลยนะครับ นักเรียน หนูไปโรงเรียน ต้องเขียนต้องอ่าน เมื่อกลับถึงบ้านทำงานส่งครู โอ้โห ทำการบ้านส่งคุณครูนะครับ เก่งมากดีมากเลยนะครับ นักเรียน อ้าว น่าจะคล่องขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 นั่งหาวทั้งวัน ตัวมันสีขาว สุนัขของฉัน มีขนฟูยาว อ้าว ตอนนี้รู้เลยนะครับ ขาวกับยาวนะครับ ต้องอยู่วรรคที่ 2 กับวรรคที่ 3 คำสุดท้ายของวรรคที่ 2 นะครับ จะไม่นิยมลงเสียงสามัญนะครับ อ้าว มีคนยกมือแล้ว เราไปเฉลยกันดีกว่านะครับ สุนัขของฉัน ตัวมันสีขาว มีขนฟูยาว นั่งหาวทั้งวัน อ้าว เก่งมากครับนักเรียน ใครที่ตอบได้ก็สามารถฝึกได้ทุกวันนะครับ เพื่อให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับ จะได้มีทักษะในการแต่งคำประพันธ์ที่เก่งนะครับ อ้าว สำหรับใครที่ชอบนะครับ ครูเจมส์ก็จะทำคลิปต่อไปนะครับ เราไปดูช่องทางการติดตามนะครับ ถ้านักเรียนคนใดชอบนะครับ ขอให้กดติดตามที่ช่อง YouTube ครูเจมส์ลพบุรีนะครับ อ้าว อย่าลืมกดติดตามนะครับ ครูเจมส์ลพบุรีเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเจมส์ผลิตคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ครูเจมส์ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ